ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นของตนเราทำดีจะได้ดีทำชั่วจะได้ชั่ว ห้าอย่างนี่เพิ่นให้พิจารณาโดยเฉพาะเขาเป็นนักบวช บ่นักบวชเป็นโยม อันนี้ก็เอิ้นว่าการพิจารณาเพื่อจะให้คลายความเศร้าโศกเสียใจเมื่อเกิดภัยนั้นขึ้นมา คือคิดเสมอว่าความแก่สิมีมาสู่ถึงเฮาแน่นอน ซ้ำมีพละกำลังจงทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวม ถ้าเป็นพระสงฆ์เจ้าซ้ำมีพละกำลังอยู่จงประกอบ ฝึกฝนอบรมตนสะสมบารมีพอเฒ่ามาแล้วแก่มาแล้วมันเฮ็ดบ่ได้ สิมานั่งก็ปวดขา หูตาฝ้าฟางแข้งขาบ่ดีชักมันก็เฒ่าสั่นโดดดาว เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ ความเจ็บไข้นี่แน่นอนทุกคนต้องมี ก่อนสิตายทุกคนก็มีความเจ็บความไข้ปวดหัว เป็นโรคเป็นภัยบางคนก็เป็นนอนจมอยู่เป็นเดือน2 เดือนเป็นปี เป็นโรคต่างๆแน่นอนทุกคนต้องเป็น เพื่อไว้ โดยการมายังมีกำลังอยู่บ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้ พาวทำเอา ทำมาค้าขายง่ายมือสะสมทรัพย์ สร้างฐานะครอบครัวคันเป็นฆราวาสญาติโยมคันเป็นพระก็ สะสมบุญบารมีเจริญสมาธิภาวนาหาที่พึ่ง เพราะร่างกายตัวนี้เมื่อเฒ่าแล้วมันความไข้ป่วยมาถึง บ่มีผู้ใดหนีได้ เพิ่นจึงว่าหนีไปบ่ได้ทุกคนต้องเป็นสภาพนี้ ตราบใดเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ความเจ็บไข้ได้ป่วยต้องมี แต่ละคนเป็นบ่คือกันบางคนก็ทรมานหนักๆอยากตายก็บ่ได้ตายคือว่า ที่สามเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ ความตายนี่ ก็มีการตายอยู่หลายประเภทหนึ่ง ตายอุบัติเหตุ ตายอุบัติเหตุ เหตุตายก่อนอายุขัยก็มี เกิดอุบัติเหตุตาย เบิดอายุขัยตาย แตกต่างกัน ถ้าตายอุบัติเหตุนี่บ่แน่นอนเกิดอุบัติเหตุ ฟ้าผ่าควายชน ไปรถชนอิหยังต่างๆเกิดอุบัติเหตุตาย ตัวนี้ บ่แน่นอนว่าสิตายเมื่อใดบ่มีผู้ใด มองเห็นว่า แค่เสี้ยววินาที ก็คือตายทันทีเพราะฉะนั้นเมื่อคิดถึงว่าพิจารณา เป็นหยังเพิ่นจะให้พิจารณาก็คือว่าถ้าพิจารณาจังซี่ก็คือว่ายังมีชีวิตอยู่ ให้รีบกระทำคุณงามความดี สิ่งใดสิเป็นสิ่งที่ดีต่อเจ้าของเนี่ย หลังจากตายไปแล้วบ่ได้เฮ็ด ตายไปแล้วลางคนเห็นบอกฝันว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาขอกินข้าวนำอยากได้บุญนำเป็นหยังอยากฝันแนวนั้นเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดบุญไว้ ลางเที่ยก็ว่าเจ้าของแข็งแรงแข็งแรงอยู่ก็บ่เคยใส่บาตรจักเทื่อ ตายไปแล้วก็บ่มีข้าวกินเนี่ยเพราะว่าพระสงฆ์นี่เป็นธนาคาร พระสงฆ์เจ้าหมู่เฮานี่ส่ำธนาคาร บุญ เป็นที่ฝากบุญกุศลไว้แล้วก็ฝากไปให้ญาติพร้อม การที่ทุกคนเฮ็ดถวายผ้าเสื้อแพรถวายอาหารการกินต่างๆนั่นมันเป็นการสะสมตายไปแล้วสิ่งเหล่านี้ สิได้รับถ้าหากว่าบุคคลใดบ่ได้เฮ็ดไว้ ก็แน่นอนดนๆมาก็สิว่าป่วย แม่ใหญ่มาขอส่วนบุญเอาไปมากอะเพิ่นอยากได้ผ้าใหม่เห็นบอกมาซักอนิจจาคืออยู่ ฝันอยากได้ผ้าใหม่ก็มาซักอนิจจาให้เพิ่นมาขอแล้วคนเจ็บไข้ได้ป่วยหุ่นหาย หมอทักหมอท้วงว่าเป็นนั่นเป็นนี่ก็ได้เฮ็ดกองบุญให้เพิ่นอยากได้กองบุญว่า เป็นหยังจังอยากได้กองบุญก็ว่าบ่ได้เฮ็ดไว้หลาย ถ้าเฮ็ดไว้หลายซุ่มนั้น บ่ได้มาขอเพราะมันมีพร้อมพอเตรียมพร้อมมาแล้ว การพิจารณาถึงความตายนี่ก็สิให้คิดว่า ยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจปัจจุบันนี้ให้สะสมคุณงามความดีใส่เจ้าของไว้หลายๆ ชาติหน้าหรือว่าตายไปแล้วนั่นโลกเบื้องหน้า สัมปรายภพหรือปรโลกพวกนั้นมันมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเฮาสิเอาใดเป็นเสบียงทาง เมื่อเฮาต้องการสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่นำไปสู่สัมปรายภพข้างหน้าเฮาต้องเตรียมทั้งหมด เตรียมอาหารการกินเตรียมเสื้อผ้าหน้าแพรของอยู่เครื่องใช้ ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยคือสร้างกุฏิสร้างวิหารสร้างเสาร่มศาลาสร้าง ถวายเป็นสงฆ์ นั่นก็สิมีวิมานปรากฏในสวรรค์ ถวายผ้าไตรจีวรไว้ในศาสนาเฮ็ดบุญกฐินก็สิมีเสื้อผ้าใส่อยู่ในปรโลกเมื่อเฮาเกิดไป เป็นของทิพย์ อาหารการกินเหล่านี้ก็จะมีเป็นทิพย์ของเป็นของทิพย์ปรากฏ นั่นคือหลังตายไปแล้วแต่คันบ่ได้เฮ็ดไว้ไปไสบัด ไปเป็นเปรตเปรตนี่แปลว่าหิวบ่มีแนวอยู่แนวกิน เปรตมีหลายๆชนิดในตามตำราที่พระเจ้าเว้านี่หลายๆเบิ่งก็มี50กว่าชนิด เปรตบางโต มือใหญ่ เป็นโตสูงมือใหญ่ผู้ใดเคยเป็นลัก เล็กขโมยน้อยก็ทำให้มือใหญ่ ตีนใหญ่ ลูกอัณฑะใหญ่หำใหญ่อวัยวะใหญ่ ของแม่หญิงก็บักใหญ่ผู้ใดเคยลักเล่นชู้จากลูกจากผัว ของผู้ชายคือกัน เปรตบางโตก็หิว จ่อยผอมโซ เพราะเป็นหยังจั่งหิว เพราะบ่เคยได้เฮ็ดทานไว้ บ่เคยใส่บาตร วัดบ่เข้า พระเจ้ามนุษย์ สิมาวัดก็เข้าในวัดบ่ได้เด้บาด เปรตบางจำพวกก็เข้าในวัดบ่ได้ ผู้ใดติฉินนินทา เว้าใส่ร้ายป้ายสีพระสงฆ์เจ้าตายแล้วก็เข้าในเขตวัดบ่ได้ ก็จะต้องอยู่ในนอกเขตวัด บ่แม่นสิเข้าได้เลยในเขตวัดนี่ ตายไปแล้วนี่ ถ้าตายไปแล้วเป็นโลกวิญญาณ ผู้ใดติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีพระสงฆ์เจ้าเข้าในเขตอารามนั้นบ่ได้ กรรมมันเป็นจั่งซั้น แล้วพระเจ้าของเฮ็ดไว้ เพราะนั้นเพิ่นให้พิจารณาความตาย ก่อนความตายสิมาสู่เฮา ให้สะสมคุณงามความดีไว้หลายๆ เพื่อไปแล้วสิบ่ลำบาก ค่าลูกหลานบ่เฮ็ดบุญให้ ค่าพี่น้องบ่ส่งกุศลไปให้ อย่างที่สี่ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น เพิ่นให้พิจารณาว่าเกิดมาแล้วทุกๆคนต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ มีลูก มีพ่อ มีแม่ มีเมีย มีผัว มีไฮ่นาตากล้า ศฤงคารเฮือนช่อง ทุกคนจะต้องพลัดพรากกัน ถ้าเฮาคิดไว้แน่ เพื่อเฮาสิบ่ทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าให้พิจารณาจั่งซี้ก็เพื่อว่า ให้เข้าใจความจริงจั่งซี้ เฮาสิบ่ทุกข์ใจแฮง เมื่อเฮาพลัดพรากจากบุคคลที่เป็นที่รัก การพลัดพรากจากบุคคลและสิ่งของมีสองอย่าง คือมันหายไปตายจากกัน หรือพลัดพรากโดยที่หนีจากกัน มันบ่แน่ได้ ปุ๊บปั๊บมาลางคนก็ไห้ฟูมฟาย ผมเห็นหมอหนึ่ง ลูกหลานผมนี่ละ อันลูกมันตกน้ำนั่น ปกติมันบ่มาหาผมจักเทื่อ บัดลูกตกน้ำโทรมาไห้บาด โอ้ย โตว่า บัดยามลูกตายบัดคิดฮอด คิดฮอดหลวงลุงเด้บาด โทรมาไห้ เว้าสู่ผมฟัง ไห้ก็สิจั่งใดแหล้วเนาะ ความตาย มันก็มีแต่ว่าทำใจ พี่น้องทุกคนก็ทำใจแหน่ จั่งใดมันบ่แม่นตายแต่ลูกแต่เต้าโต ลูกเต้าผู้อื่นก็ตาย มันห้ามบ่ได้ แล้วเพราะว่าบ่น่าสิตายเลย เพราะว่ายังน้อยๆอยู่ กำลังได้ 2 ขวบ บ่น่าสิตายเนาะ มันก็บอกบ่ได้ล่ะเนาะ จักสิน่าบ่น่า ก็มีแต่ว่าก็ทำใจแหน่แหละเนาะ เฮาเข้าใจอยู่ว่ามันทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าการพลัดพรากบุคคลที่เป็นรักมันทุกข์ แต่ว่าก็ทำใจแหน่ มีแต่ไห้เหล้าลงอย่างเดียว ไห้เหล้าแล้วก็ไห้จ่มไห้เว้า เฮ็ดหยังบ่เป็นบาด มันก็บ่แม่นดี ลางคนก็เสียสติไปเลย ลางคนก็เดอๆ ดาๆ พลัดพรากจากลูกจากเมีย เมียเล่นชู้หรือหนีจาก บางคนก็เสพสุราเมรัยก็เสียผู้เสียคน เพราะหยัง เพราะคิด บ่ได้คิดแบบพระพุทธเจ้าเว้าว่า ให้คิดไว้เสมอว่า การพลัดพรากจากกันจะมี ถ้าคิดจั่งซี้สิบ่ทุกข์แฮง ที่เพิ่นเว้าจั่งซี้คือสิบ่ทุกข์แฮง เผื่อใจไว้แหน่นะ เผื่อใจจักหน่อยไว้ เฮาสิบ่ทุกข์ เมื่อสิ่งนั้นปรากฏและเกิดขึ้นกับเฮา อันที่ห้า เรามีกรรมเป็นของตน เราทำดีจะได้ดี ทำชั่วจะได้ชั่ว ทุกคนมีกรรม คำว่ากรรมนี่ต้องให้เข้าใจได้ว่ากรรมแปลว่าการกระทำ อันบางคนมีแต่ว่าเห็นหยังว่ากรรม กรรม กรรม ก็บ่เข้าใจว่ากรรมแนวใด คำว่ากรรมเพิ่นก็หมายถึงการกระทำได้ด้วยกาย เรียกว่ากายกรรม การกระทำด้วยวาจาเรียกว่าวจีกรรม การกระทำด้วยใจเรียกว่ามโนกรรมที่เฮาเรียนมา กรรมนี่มันเกิดขึ้นสามทาง ทางกายก็คือหยัง ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไปลักเล็กขโมยน้อย ดื่มสุราเมรัย ค้าขายสิ่งที่เป็นผิดกฎหมายบ้านเมือง เหล่านี้ นั่นคือกรรมทางกาย กรรมทางกายก็ให้ผลไปตามนั้นเลยนะ สมมุติว่าคันไปค้าขายชีวิต มันก็ถูกจับปรับไหมเข้าคุก เข้าคุกเข้าตารางก็กรรมเจ้าของนั่นเฮ็ด ความหมายของพระพุทธเจ้าคำว่ากรรมนั่นหมายถึงการกระทำทุกอย่าง มันมีผล ทางวาจาคันเฮาไปด่าไปป้อย ไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ไปนินทาขวัญ จักหน่อยเขาสิปรับไหมใส่โทษ คันหากเว้าไปเว้ามาเว้าเกินเขต เขาก็สามารถมีฟ้อง คือคุมื้อนี้ก็เอิ้นมีการว่าฟ้องหมิ่นประมาท ปรับไหมใส่โทษกัน นั่นทางวาจานี่เว้าเห็นง่ายๆ ทางใจก็คือมีความโกรธ ผูกโกรธ อาฆาตมาตร้ายไว้ในใจก็สิทำให้เป็นคนที่จิตใจมีอคติต่อบุคคลอื่น บ่เปิดใจกว้าง บ่ปล่อยบ่วาง บ่ยอมละวางลง มองเห็นแต่โทษคนอื่น นี่เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นคนเฮามีกรรมต่างกัน กรรมต่างกัน คนเฮาเกิดมาคือจั่งซี้ มันจะบ่คือกัน เฮาสิอยากให้คนนั้นคือเฮาก็บ่คือ คันแม่นผู้มีลูกมีเต้า ลูกห้าคนก็สิบ่คือกันเด้ ผู้หนึ่งอาจจะมีจิตใจงดงาม ผู้หนึ่งอาจจะจิตใจบ่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บุคคลอื่น ผู้หนึ่งอาจจะจิตใจโหดร้ายแหน่ ปากจัดแหน่ บางผู้หนึ่งอาจจะมักขี้เล่นแหน่ มันบ่ได้คือกัน เพราะหยัง เพราะบุพกรรมของเขาคือการกระทำของเขาบ่คือกัน อุปนิสัยของเขาแตกต่างกัน เพราะว่าการกระทำของเขาบ่คือกัน นั่นคือว่ากรรมแต่ละคนบ่คือกัน เกิดมาจึงมีความแตกต่าง บางคนเฉลียวฉลาด ปัญญาไว เรียนรู้หยังต่างๆเร็ว และขยันดู บางคนบ่ขยันขี้คร้าน เฮ็ดหยังเล็กน้อยนะ เพราะว่าไข้เจ็บคิงปวดหัว บางคนปองในหนังสือ ตำรับตำรา บางคนไปเฮียนหนังสือก็บ่จำ เฮียนบ่ได้ เฮียนยาก ปวดหัว นั่นก็คือกรรมของเขา กรรมนี่มันก็มาส่งผลแต่อดีตมาสู่ปัจจุบันแล้วก็ส่งไปสู่อนาคต อดีตบ่มีผู้ใดสามารถเห็นได้ เว้นแต่พระอริยเจ้า ผู้ที่เพิ่นฮู้จัก คือพระพุทธเจ้าก็ดี ส่งผล และปัจจุบันนี้ก็ส่งไปสู่อนาคต ดังเช่นเฮาศึกษาร่ำเรียนเรียนหนังสือ ถ้าท่องสวดมนต์ได้ คันมีงานมาเฮาก็สวดมนต์ได้ ถ้าท่องบ่ได้ มีงานเฮาก็สวดมนต์บ่ได้ นี่ก็คือส่งไปสู่อนาคต เฮาศึกษา การศึกษาเล่าเรียนหลักสูตรต่างๆ จบ ส่งไปสู่อนาคต ดังเช่นจั่งซี้แล้วนี่ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็พยายามมาให้สอบนักธรรมตรีจั่งซี้ คันเฮาว่าบ่สอบก็บ่เป็นหยัง เพิ่นบ่บังคับ แต่ว่าสอบไว้ก็บ่เสียหลาย เพิ่นก็สิซ่อยอยู่ เพิ่นว่าเป็นหยัง เพิ่นหวังดีต่อเฮาได้ อนาคตบ่แน่นอน จั่งซี้แล้วล่ะ หลายๆ คน คือหลวงปู่ว่าบวชสามเทื่อ สิฮู้อยู่บ่แต่กี้ว่าเจ้าของสิบวชจักเทื่อ คิดไว้อยู่บ่ มันบ่แน่นอน นี่ล่ะเพิ่นว่าบ่แน่นอนเด้นี่ คำว่าบ่แน่นอน บาดเกิดสมมุติในอนาคตว่าสิสึก หรือออกพรรษานี่สึก หรือว่าสอบนักธรรมได้ อาจจะบ่ได้สึก หรือสึก บ่ฮู้อนาคต ว่าสิสึก มันมีเหตุบ่ได้สึก อย่าลืมเด้ ครูบาอาจารย์บางองค์อุปัชฌาย์ผม อยู่บ้านโนนลังน้อย พระครูโสภณ อยู่บ้านโนนลังน้อย อำเภอม่วง อุปัชฌาย์บวชพระให้ผม ลาวก็ทำงาน สมัยนั้นเงินเดือน 8,000 นะวะ ตั้งแต่สมัยรุ่นลาวนะ ถือว่าเงินเดือนหลายเด้ เลยลางานมา มาบวช บวชบา ตามประเพณี เพราะแถวนั้นเขาสินิยมบวชบานะ ถึงเดือน 4 เดือน 5 เขาสินิยมบวช บวชหลายเด้ บวชเกินพระกัญญานี่ ยามบวชเดือน 5 นี่บวชเทื่อละ 20 กองบวช สวดนาคนี่ใส่ตั้งแต่ โอ้ย สวดนาคทีละสามละสามเนาะ สมัยผมอยู่นำพ่อท่าน บวชหลายอีหลี เทื่อละ 50 20 กองบวชเต็มศาลาแล้ว มีแต่ผ้าใหม่นอน เขานิยมแนวนั้น ก็บวชตามประเพณี 15 มื้อ 30 มื้อนี่ละ บาดนี้ก็พ่อท่านนั้นลาวก็ว่าบวช 15 มื้อ พอบวชได้ 15 มื้อแล้วก็ ผัดคือจั่งพออยู่ ก็เลยว่า เออ สิอยู่อีกจักหน่อย พอลางานมา ได้เดือนสอง ได้ 3 เดือนเขาก็มานำมาเอา ยามใดสิสึก เห็นว่าสิบวชโดน ก็เลยว่าอยู่อีกซะก่อน บาดนี้พ่อแม่ก็เลยว่า อุปัชฌาย์พ่อท่านหอมก็เลยว่า เออ อยู่จำพรรษาซะก่อน ไหนๆ ก็ได้บวชแล้ว เขาก็ว่า เออ บ่เป็นหยัง ก็ลางานต่ออยู่ออกพรรษา กับเฮียนนักธรรมจั่งซี้ เอาไปมาก็ออกพรรษาแล้ว พ่อท่านก็บ่ค่อยสบาย ก็เลยปาพ่อท่านบ่ได้ ว่าสิโตนครูบาอาจารย์ อาจารย์หอมคนมาจากประเทศลาว คนโบราณแต่กี้เพิ่นหนังเหนียวเนาะ พ่อท่านหอมนี่ตาย เผาบ่ไหม้ เผาจั่งใดก็บ่ไหม้ เอาใส่ถังกิโลเผา เผาแล้วก็มาดำปื้อๆ นั่งเจ้าคอคือเก่าบ่ไหม้ ไหม้เบิดเสื้อผ้า แต่ว่าตัวคนบ่ไหม้ คันคือเดี๋ยวนี้เขาก็สิเก็บไว้ แต่ก่อนนี่เพิ่นบ่พากันคือสิเก็บนะ เอาสิ้น เอาผ้า เอาแพร เอาบันไดเฮือน มาใส่เผาจนบ่า จักกองฟอนแล้วก็แล้ว เอามาใส่ถังกิโล นั่งถังกิโลเผาก็แล้ว พ่อท่านหอม บาดนี้ก็พ่อท่านบ่สบาย ก็เลยสิตนพ่อท่านก็เลยอยู่ ว่าบ่มีผู้ดูแลพ่อท่าน อยู่ไปอยู่มา ต่อมาพ่อท่านลาวเป็นเจ้าคณะตำบล เมื่อพ่อท่านมรณภาพปั๊บ เพิ่นก็เฮ็ดงานนำพ่อท่านเนาะ จากก็เป็นเลขา ต่อมาเขาก็เลยยัดให้เป็นเจ้าคณะตำบล มาก็ได้เป็นอุปัชฌาย์ ก็เป็นเจ้าคณะตำบลจนฮอดรุ่น บ่ได้สึก บวช 15 มื้อ บ่ได้ว่าสิเฮียนได๋ ลาวว่า ลาวก็ไปหา ลาวก็เว้าซี้ ลาวก็เว้าเต็มปาก บาดคือพ่อท่านดม อายุ 85 ปี เพิ่นจึงมรณภาพ เพิ่นครูขาด นี่ก็เก่ง ถอดวิชาผีไถ่ผีแถน ผมไปอยู่บ้าน ทำให้มันเปื่อย ป่วยผีไถ่ผีแถนนี่ คันโดนๆ ไปเฒ่ามาป่วยเด้ อันไถ่แถน คันเป็นแฮงเป็นบ้า ดำๆ ปั๊มๆ เปื้อๆ เด้ ผีไถ่ผีแถน มันก็ป่วย ป่วยบ่ตายง่ายลางคน คันบ่เอาออก ลางคนก็ป่วยเด้อๆ ดาๆ นี่ผูกโซ่ไว้ แถวบ้านเปื่อย แถวน้ำยืน ลางคนผมก็เลยพาไปหาพ่อท่าน ลางคนเขาสิถอดนะ ก็คือมันทรมาน หาพ่อท่าน พ่อท่านลาวเก่งเรื่องวิชาอาคมลาวนี่ พ่อท่านดม อันท่านดมนี่คือการบวช บวชนำพ่อท่าน หลวงพ่อเพิ่น พ่อท่าน อิหยังล่ะชื่อเพิ่น ลืมชื่อลาวหลวงพ่อ นั่นก็โบราณ นั่นก็วิชาอาคม คนโบราณแต่กี้ พระโบราณเนาะ เก่งได้พระโบราณ หนังเหนียว วิชาอาคม อันนั้นนี่ สักลายอิหยังซี้นะ พ่อท่านเป่านั่นเป่านี่ หว่านยาทานังเก่ง ต่อมาลาวก็เลยบวช บวชแล้วก็อยู่นำพ่อท่าน บาดก็ว่าไปลาสิก ออกพรรษาแล้ว ลาสิก พ่อท่านสิกจั่งใด หด ให้แม่ออกสิหดบาด เขาออกพรรษามา เขาก็เลยขอหด บ่มีผู้หด หดให้แหน่ เออ หดก็หด แต่คนแต่กี้ฟังอุปัชฌาย์อาจารย์แม่นบ่ล่ะ บ่ได้สิกคือคุมื้อใด คุมื้อนี้ว่าสิก บ่ได้เงิดเด้ เออ คุมื้อนี้คันว่าสิกแล้วบ่สิกให้มึงโลด แต่กี้ฟังอีหลีเด้ มันบ่ได้คือเดี๋ยวนี้เด้ ตั้งแต่สมัยก่อน พ่อท่านก็เลยว่าหด หดแล้วก็ต้องอยู่ 4 ปี ครบขามี บางทีเด้ คันได้หดนี่บ่ได้สิก อยู่อีก 4 ปี ฮอด 4 ปีเลยไปลาพ่อท่าน พ่อท่านก็ว่า เอ้ย อยู่ซะก่อน สิกไปหยัง ถ้าสิกพร้อมกัน เพิ่นว่า พ่อท่านว่าจั่งซั้นก็ไปธุดงค์แล้ว เพิ่นว่า ลาวไปธุดงค์ฮอดพม่า ฮอดพระธาตุอินแขน ไปฮอดชเวดากอง ไปเบิด สมัยแต่กี้มันย่างทะลุกันได้แม่นบ่ล่ะ บ้านเมืองบ่ได้คือเดี๋ยวนี้ ก็คือไปเมืองลาวจั่งซี้ก็ย่างข้ามไปได้สบาย บ่คือเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คันไปก็ต้องเฮ็ดหนังสือ มันสิไปจั่งซั้นบ่ได้ แต่ก่อนๆ สมัยผมบวชเป็นเณรนี่ ผมไปเป็นเดือนเมืองลาว ก็ไปให้เขามาฮับเอาอยู่ท่าโขง เขาขึ้นเฮือมาฮับ ก็ขี่รถขี่เฮือเข้าไป อยู่ได้เป็นเดือนเขารับรองเอา แต่คุมื้อนี้บ่ได้เด้ ต้องเฮ็ดหนังสือ บ่เฮ็ดหนังสือเสร็จเรียบร้อย ถืกเขาจับปรับไหม แต่ก่อนน่ะมันก็บ่ได้เคร่ง ลาพ่อท่านลาวว่าแปดเทื่อ พ่อท่านบ่ให้สึก ลาวก็บ่ได้หนีจากพ่อท่านได้ อยู่นำพ่อท่านน่ะ ลายามใดเพิ่นบ่ให้สึก เคียดให้พ่อท่านไปธุดงค์ <laughs> ไปธุดงค์เทื่อ 3 เดือน 4 เดือนกลับมา ใจอ่อนก็กลับมานะ แต่บ่หนี บาดพ่อท่านก็เฒ่าเนาะ เฒ่าแล้วพ่อท่านตาย ตำราเพิ่น วิชาเพิ่นก็เขียนไว้เบิด คนโบราณแม่นบ่ล่ะ บัดเพิ่นเฒ่าแฮงเพิ่นก็ถิ่มหนังสือให้ เฮียนไว้แน่ บ่อยากเฮียนแล้วลาวว่า แนวบ่ได้ว่าสิอยู่ แนวสิสึกลาวว่า บัดพ่อท่านตายแล้วเมียออกมาเพิ่นว่า โอ้ย อาจารย์ เพิ่นว่า เป็นนั่นเป็นนี่มา เลยได้เฮียนลาวว่า บ่เฮียนก็บ่ได้ อยู่จนได้เป็นเจ้าคณะ จนเป็นพระครู แล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบล 85 ปี พ่อท่านดม เพิ่นกำลังเสียได้ประมาณจักปี 3 4 ปี 5 ปีนี่แหละมั้ง เพิ่นกำลังเสีย ผมไปเผาศพเพิ่นอยู่ปีก่อนนี่
ผู้เพิ่นน่ะ ผู้ไปจีนผู้เฒ่า
ไผ
ที่ว่าไปอยู่จีน
โอ้ ยังอยู่ ยุทธการยังอยู่ อาจารย์สมศักดิ์ ก็ส่งโตเพิ่นอยู่จั่งซั้นละ อาจารย์สมศักดิ์ นั่นก็ยังอยู่ คนนี้ก็ยัง อันนี้คือมันบ่แน่นอน เพิ่นว่าคนเฮานี่ก็บ่แน่ การกระทำกรรม เฮาไปในทางที่ดีมันก็ดี นี่ว่าถึงบุพกรรมคือการกระทำ จั่งซี้ สมมุติไว้ สวดไว้ ไผละสิฮู้ คือหลวงปู่นี่คาอยู่ไปฮอดปีหน้าปีให้มา ได้นักธรรมตรีมา ถึงเวลาเพิ่นก็ต้องแต่งตั้งเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสจะต้องมีนักธรรมตรีเป็นอย่างน้อยๆ เขาก็สิเอาธรรมโทธรรมเอกแหละ แต่ว่าคันบ่มีเขาเอาธรรมตรี บาดคันเฮาบ่ได้นักธรรม เขาบ่แต่งเลย สมมุติว่าคันอยู่นี่จั่งนี้ คันหากว่าอยู่แม่นอยู่ก่อนก็ซ่าง คันแม่นผู้น้อยมาก่อนเขาได้นักธรรม เพิ่นก็ต้องแต่งผู้เป็นนักธรรม นั่นที่เฮาสิลำบากบัด แต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิพยายามว่าสอบไปแหน่ คันบวชมันบ่ส่องบ่เห็น เชื้อสายนักบวช สึกออกไปแล้วมันก็มีโอกาสกลับมาบวชใหม่ บ่แน่นอน ถึงเวลา แต่ว่าพวกคันผู้บ่เคยบวชจั่งใดก็บ่บวช คันผู้เคยบวชบ่แน่เด้ ลูกตายเสียเมียตายจากเฒ่ามาแล้ว บวชนำเมียก็เป็นได้ บวชบาบวชบนพ่อแม่พี่น้อง บวชมาแล้วนั่นก็บ่แน่เด้อ บาดคันหลายพรรษามา คันเฮามีนักธรรม มันก็อย่างน้อยๆก็ อยู่ในวัดนั่นพรรษาหลายกว่าเขาก็เป็นเจ้าอาวาส รักษาการเจ้าอาวาส ถ้าหากว่าพรรษาหลายกว่าเขาแล้วผู้น้อยๆมาเขาเฮียนเขาปองกว่าเฮาบาดนี้ เขาสิได้แต่งตั้งผู้ที่มี นักธรรมนั่นเป็นเจ้าอาวาสเฮาก็สิลำบากเพราะว่าอำนาจมันอยู่นำเจ้าอาวาส กฎหมายตามกฎหมายจริงๆอำนาจมันอยู่นำเจ้าอาวาส คือคำป้อมนี่บ่มีเจ้าอาวาสว่าง แต่เจ้าคณะตำบลเพิ่นเป็นรักษาการ โดยตำแหน่ง เดี๋ยวนี้ว่างบ่มีเจ้าอาวาสบ่มีไผเพิ่นก็บ่แต่กี้ที่จริงเพิ่นก็ยังให้ ผู้สอนแก้วเขามาอยู่เพราะผู้สอนแก้วนั้นได้นักธรรมตรี แต่สอนแก้วนั้นเราก็บ่อยู่บาดเราก็ปฏิเสธการที่รับมันนี่ มันก็เลยบ่มีผู้เป็น เจ้าอาวาสจังซี่นะคือผมจังซี่ผมก็เป็นเจ้าอาวาสวัดแคนมันก็บ่สามารถสิแต่งตั้งได้ ผมก็ยังทำหน้าที่ดูแลวัดบ้านแคน เดี๋ยวนี้ก็เลยว่าบ้านคำป้อม บ่มีเจ้าอาวาสว่าง บ่มีผู้ใหญ่บ้านว่าง่ายๆก็มีแต่อยู่นำกันตามประสา
มี
หมู่เฮา
มีเกี่ยวแนวบ่
บ่ นี่แล้วมันก็บ่แน่จังว่านี่ล่ะจังว่าเพิ่นให้สอบก็ไปสอบแหน่บ่แน่ถ้าปุบปับก็เป็นได้เว้ย
เที่ยวแรกบวช8 เดือน เที่ยวสองได้ทำงาน
บาดนี้คันสิเว้าไปหลายมันก็ เขาก็มีค่าตอบแทนให้อยู่นิยพัฒน์ จังซั่นนะ คันสิเว้าว่าเป็นมันก็บ่ได้เป็นซื่อๆของมันเขาก็มีนิยพัฒน์ให้เล็กๆน้อยๆก็ดีกว่าว่าเฮาบ่ได้หยังเลย มันส่องบ่เห็น ข้าบ่อยากสึกหรือสึกไปแล้วกลับมาบวชใหม่ก็เป็นได้ส่องบ่เห็นจังซี่นะ อันนี้เว้าสู่กันฟัง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำเพิ่นจะว่าเรามีกรรมเป็นของตนเราทำดีจะได้ดีทำชั่วจะได้ชั่ว ถ้าเฮ็ดชั่วมันก็บ่ดีแล้วให้โทษแก่เจ้าของ ถ้าเฮ็ดดีก็เฮาสิดีใจในเจ้าของเอง ดีชั่วบ่ได้ขึ้นอยู่กับคนเว้า ดีชั่วคำนี้บ่ได้ขึ้นอยู่กับคนเว้าเด้ถ้าคนบ่มักเฮาจังได๋ก็ว่าเฮาบ่ดี แต่คนฮักเฮาก็ปกป้องเฮาตลอด ว่าเฮาดีดังเช่นพ่อกับแม่ จังได๋ก็ว่าลูกดีให้โอกาสลูกตลอด คนอื่นนี่ยังพิจารณาบางคนก็ซังกันนั่นบ่ มันบ่ทันได้เว้าหลายความน่าเห็นกันมันก็ หาเรื่องใส่กันน่ะได้หาแต่สิเว้านินทาคนว่าเพิ่น อันนั้นคือ ดีหรือชั่วบ่ได้ขึ้นอยู่กับคำเว้าของคนอื่นขึ้นอยู่กับการกระทำของเฮาทางกายวาจาใจ รักษาความดีเจ้าของไว้อันนี้ให้พิจารณาอภิณหปัจจเวกขณะทั้งห้า ตามที่พระเจ้า เว้านี่ก็เพื่อว่าให้เฮาบ่ได้ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็สิบ่ทุกข์ใจ นี่ก็สิเห็นความจริง ยามพลัดพรากจากบุคคลที่เป็นที่รัก หรือสถานที่หรือสิ่งของก็สิบ่ทุกข์ทมตรอมใจเกินไป ก็สิพอหักห้ามใจเจ้าของไว้ว่าโอ้มันก็ แม่นอีหลีน้อพระพุทธเจ้าเว้าบ่ผิดน้อนะ เพิ่นให้พิจารณาจังซี่ก็เพื่อว่าบ่ให้เฮาทุกข์เมื่อเกิดภัยจังซี่เกิดขึ้นแก่เจ้าของ เอาสมควรมื้อนี้